สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Easy Team Life วันนี้นะครับ เราอยู่กันในคลิป King Arthur Legends Rise นะครับ ในคลิปเอ่อ Preview Patch นะครับ ประจำวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มี patch ใหม่เข้ามานะครับ ก็อัปเดตเสร็จก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ แล้วก็ผมเข้ามาเล่นเนี่ย เขาแจกเพชรให้ หนึ่งร้อย เพชร แล้วก็ไอหิน reset หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีเพชร หนึ่งร้อย แล้วก็อีกอย่างมันก็เป็นตัวสุ่มมั้งนิดนึงนะครับ แต่ว่าที่จับหลักใหญ่ใจความตอนนี้ก็คือ patch ของเขาอ่ะ วันนี้นะครับมีการปรับสมดุลฮีโร่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา มีตู้ summon ใหม่เข้ามา แต่ว่าเป็นตัวละครเก่านะครับ ในการแจ้งนะคร่าวๆก็มีการปรับเปลี่ยน skill นะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ กิจกรรมที่ไปเก็บโน่นเก็บนี่แล้วก็ได้เพชรได้ของนะครับแล้วก็การ arena นะครับมีการปรับปรุงในการจับคู่ใหม่นะครับ ต้องลองเข้าไปตีดู ถัดไปก็แก้ไขปรับปรุง ยู ไอ นะครับ ต่างๆเล็กๆน้อยๆนะที่เด็ดก็คือนี่ครับ การปรับสมดุลของฮีโร่เยอะมากครับ ตรงนี้ต้องเข้ามาไล่ดูกันเองว่าใครปั้นตัวไหนใช้ตัวไหนก็ลองเข้ามาดูนะครับ ว่าโดน nerf หรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูอาร์เธอร์ก็อาร์เธอร์ไม่ถือว่าโดน nerf อาร์เธอร์ skill skill ต่างๆ ก็ยังแทบจะเหมือนเดิมนะครับ มีปรับแค่นิดเดียว คือทักษะ skill ติดตัวอันที่หนึ่งอะเลเวลสามอะมันจะลด cool time หนึ่งครั้ง แต่ว่ากลายเป็นเพิ่ม crit crit rate อีกหนึ่ง turn นะครับ ของอาร์เธอร์จะเป็นเนี่ยครับตัวนี้ ก็อันที่สองในความจริงมันลด cooldown passive หนึ่งอัน แต่กลายเปลี่ยนเป็นเพิ่มจำนวน critical อีกหนึ่ง turn ก็คือเอ่อจะเพิ่ม buff critical ให้สอง turn แทนนะครับ แล้วก็ cooldown จะอยู่ที่สาม turn เหมือนเดิม เพราะไม่โดนลด cooldown ไปนะครับ แล้วในส่วนของตัวอื่นอ่ะลองเข้ามาดูกันนะครับ ดูกันเองว่าตัวไหนใครอวยใครปั้นตัวไหนไปสุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูนะ บันน่ะโดนเยอะ เนี่ยนะฮะแปลไทยเป็นห้ามนะครับ ก็คือแบนหรือว่าบันนะฮะ เออเนี่ยลดความแรงของ skill ทุก skill เลย ทุกอาวุธ เราเข้ามาดูกันเองนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่า ว่าวันนี้มีอะไรนะครับ กิจกรรมของวันนี้ที่เข้ามานะครับ ก็จะมีสุ่มตัวละครใหม่เนาะที่ผมบอกก็เป็นตัวละครเก่าก็คือเบนิเวียนะครับ มีอยู่แล้วที่เราลุ้นกันว่าจะมีตัวละครใหม่หรือเปล่า แล้วก็จะเข้า store ไทยอะไรก็ยังเงียบอยู่นะครับ ยังไม่มีข่าวอะไรเนี่ยนะครับ ก็มีตัวละครเก่าเข้ามาแทนนะครับเพิ่งเปลี่ยนตู้เพิ่มเหล็กเข้าไปเนาะแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันตรงตู้กาชานะครับ แล้วก็กิจกรรม ก็มีเข้ามานะครับเอ่ออันที่หนึ่งนะครับ มีเวลาให้ สิบสาม วัน สิบสี่ วันเนาะเอ่อกิจกรรม boosting ฮีโร่เติบโต ก็คือไปเคลียร์หมู เขาให้เราไปฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความเติบโตก็จะได้หินเนี่ยนะหมูอ่ะ แล้วก็สุดท้ายของ quest อ่ะ ให้เคลียร์หมูชั้นสิบอันนี้คงยากภายในสิบสี่วัน แต่ก็ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ อาจจะได้อยู่ เพราะเราเล่นมากันสิบกว่าวันเหมือนกัน ก็เดือนหนึ่งละ ถ้าสรุปนะครับถ้าสุดท้าย ก็เคลียร์ห้าสิบครั้งก็ได้นะจริงตีไปเรื่อยๆ ชั้นเก้าชั้นสิบนะครับ กิจกรรมที่สองครับ Boosting Hero เติบโตสมบัติโบราณ ก็คือไปตี ตีหมีนะฮะ ตีหมีจนถึง ชั้นเจ็ด นะครับ หมีนี่เขาให้แค่ชั้นเจ็ด สูงสุด แต่ว่า quest ที่สุดท้ายของเขาก็คือ เลเวลหกสิบของสมบัติโบราณอ่ะหนึ่งอัน อันนี้ไม่ยาก ได้ตั๋วสุ่มพิเศษหนึ่งสิบตัวเลยนะ โอเค ต่อไปนะครับ กิจกรรมรับโกก็คืออันนี้ดีนะ ก็คือ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็ได้ทองเนาะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็ไปฟาร์มกอกอสกัน แล้วก็มีเพชรให้ด้วยนะครับ น่าจะเกือบพันอยู่อ่ะพันเพชรได้อยู่ แล้วก็กิจกรรมที่สี่ครับ กิจกรรมนักล่า monster ก็เหมือนกิจกรรมครั้งที่แล้วก็คือ เขาจะมีแต้มให้ กำจัดมอนธรรมดาได้สองแต้ม บอสได้สามแต้ม แล้วก็เนี่ยครับ ห้าสิบแต้มก็ได้ของนี่ไปนะครับ เนี่ยครับร้อยแต้มสามร้อยแต้มเนาะ สุดท้ายเราจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย แต้มครับ ได้ตั๋วสุ่มพิเศษสามใบนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นกิจกรรมเข้าไปตี arena อันนี้ก็ไม่ยาก ก็เข้าไปตีนะครับ จนครบแล้วก็ได้พลังงานไปเอาไว้ฟาร์มนะครับ โอเคนะครับ กิจกรรมต่างๆคร่าวๆของ patch นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เกมนี้ถ้าใครอยากโหลดเล่นนะครับ ก็ store นอกนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เหมือนเดิมเป็น เอ พี เค นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย